สวัสดีครับวันนี้มาชม อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะต้นจิกน้ำนะครับเนี่ย สวยๆเลยเฮ้ยมีกาฝากด้วยเนี่ย ต้องตัดออกแล้วนี่ ต้นนี้ความใหญ่อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะเนี่ย ประมาณกี่นิ้ววะ สวยดีนะเนี่ย อุ้ยกาฝากยังใหญ่เลยอ่ะต้นนี้ขุดล้อมนะครับ ขุดเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเอาสแลนมาล้อมนะครับ ตอนนี้กำลังขุดอีกต้นหนึ่งไปเดี๋ยวพาไปชมอยู่ทางโน้น ทีมทีมนี้เอ่อขุดคนเดียวนะทีมงานจีกระดำลวกไม่ว่าง <laughs> ตอนแรกนัดทีมงานจีกระดำลวกแหละแต่เขาติดงานศพครับ โอ้อะไรตัดนี่ลุ่งเลย
โต๊ะ
สามีขายค่ะ
แล้วใครจะเอานี่
ก็เกคุณไปขายเองเลย
นี่
ครับ
ใช้ผัว ใช้ผัวโหดแท้
นี่ นี่
ไม่ได้ไม่ได้ใช้เขามาทำเอง
ใครตัดลุงนะ
อืม
เต้จะต้อง
บอ
อืม
โอ้นี่ลุงเนี่ย
ขนาดเนี่ยจะ
ลุงขุดคนเดียวเหรอ
ครับ
ใช่แกทำคนเดียวนี่ยังว่า
อุ้ย
ยายมาทำไม่ได้ปวดเอว
ยอดเลยอ่ะ
เก่งมาก
เก่งมากเลย
ใช่
โอ้
ไม่เข้าโปรเลย
เอออันนี้อันนี้อยู่ประมาณนี้แล้วนะลุงเด้อ
ก็ตาหกเสิร์ฟหน่อยมัดเบื่ออ้อยหกเสิร์ฟ
เออนี่ผมอยากได้รากนี้ไว้เนี่ย
อ่า
เนี่ย สวยนี่นี่มาดูรากตรงนี้นะ สวยเลย
แต่อันนี้มันต้องปักอีกทีนึง
ครับ
คือเวียนลูกเข็นให้มันจีกนี่ เฮ้ยมันต้องกัดไปเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ย
อ๋อ ครับครับ
อันนี้มันต้องจีกนี่
อ๋อจิกจิข้างในเนาะ
อ่า
บาท อืม สวยเลยต้นนี้ ต้นอะไรต้นอะไรนะ ไม่รู้
มากอกน้ำ
มะกอกน้ำ ต้นมะกอกน้ำครับต้นนี้
คือถ้าจะไม่ให้มันดัน
ฮะ
มันดิ
ซาคเมเลย
เมียนเมียนมันดันนะ
ใช่ค่ะค่ะเขาไว้โดที่ที่เขาไว้ดง
ที่เขาไว้ดองอ่ะ
เอ้ยทำไมรากมันออกอย่างเงี้ย เนี่ย
ก็ตื้อดันลอยเอง
ดู อ๋อ น้ำมันขึ้นถึงนี่
ครับ
มันก็ออกนี่เลย
ครับ
ต้นนี้แสดงว่าชอบน้ำมากเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
โอ
ชอบอะไร
้ ชอบน้ำ
ถ้าถ้าถ้าไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงก็จะเหมือนจะตายเร็ว
นี่ ดูรากมันนี่ อืม
ต้องหล่อเลี้ยงด้วยน้ำ
อันนี้ผมจะล้อมไปไปที่บ้านนะครับต้นนี้
อันนี้เป็นออยวีตึง
โอ้ได้
มาดูผลมันผลมันเยอะมากเลย
ได้ยังไง
มาดูลูกมัน
ได้ยังไง มีรถดอง เห็นไหมเนาะรถเกิด
นั่นคิรา
ต้องเข็นเพื่อนหน่อย ทำเที่ยวดีกว่า ทำเที่ยวดิ รักอะไรไหม
ยืมยืมหน่อยเนี่ย
เอง
ยืมหน่อย
เองตูปริมาณตูทาง้
โอ
ตุกใจต่างกินมาเลี้ยนเมื่อตะกี้บัดทึบตึบเลย
อะไร
ยี่เรราดิ
เจมันนั่งคุมเลยดู นี่ดูลูกมันนี่โอ้เต็มเลยนี่
ก็ไปเที่ยว
ทำน้ำจิ้มมาเลย
มาคิดว่ามีรถเดอะถามมากกันไปหน่อย
ฮอด เยอะแท้วะ
เดี๋ยวเป็นเปลี่ยนเด้อ
ตอนเอ็นที่โยนมั่วถาม มันเป็นยังอยู่
กันนู่นเว้ย
อ่าน้องหน่อยจำหน่อย
ไปเดี๋ยวเติมน้ำมันเองจับปลาได้ก็แบ่งกันกิน
โอ้
มีแต่พี่มีแต่น้อง
เปรี้ยวปากว่าเฮ็ดน้ำจิ้มอ่า พริกพริกผงแล้วก็ชูรสหลายๆ
ใส่รถดีด้วย
เออใส่รสดีด้วยอืม
เมยร่วงพอดีเลย
ตาตานี่ก็กัดจนหมด
อื ม อ่า
นี่ไอ้ตัววัดแทนเลย
เปรี้ยวปาก อืม
ไอ้ตัววัดแทน
อืม
คิดไว้ วัดแทนเลยวะ เล็กของ
เอา
เล็ก
เอาคาราบาวให้เจ๊เลยล่ะ
เอาเล็กของเล็ก จองกีตาคลิป
เลย
จองกีตาคลิปหามันวัดจะได้ยังหมดเทเตเตคลิป
ในกี่มันไปละกันเนี่ย
อ่ะ
ตามดูคลิป
อืม
อะไร
แต่จะรถมันลึกเลยนี่มันเป็นอุ่นเดิมอยู่ห้อง
อืมโจรมุมมันมาได้นี่
เดี๋ยวรถมาเดินเลยนะ
รถเครนอ่ะ รถเครนนะเว้ยโจรมุมหมาเนี่ย
เดิม
บอสมูดมันปีไงหมู่บ้านเนี่ย มันหนักเด้
แซงเนี้ย
ฮะ
แซงแซงทะเล
ไหน
อยู่ทะเลมันมันแซงโจรโม
อืม รถเฮียบมันหนักเพราะมันหนักเฮียบ มันหนักหน้าเนี่ยจมเลยแหละเข้ามาเนี่ย
ตินกับไทยยังเปิดเปิดประเดี๋ยวละบาบอกที่ว่า
ไม่รู้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดู นี่นี่ ใช้ผัวโหดมากเลยเนี่ย ดูดิเนี่ย เนี่ย
นี่
ดูใช้จนแทบไม่ได้กินคงกินข้าวเนี่ย เห็นไหม
นี่ตะเกเนอะนี่ตะเกเนอะ
ก็นั่นแหละดูอ่ะ โอ้ ยี่นี่ ให้โหดเลย ไม่ให้หลับให้นอนเลยวะ
รถมันโอ้ยเธอไปไว้ปรำ
อืม โอ้ยตายแล้วตายตายตาย
บอบเลยนะเออ
โหด
ตายแล้วแบบนี้
คือตัวเนาะ ก็คลิปแต่ตัวเองพูดกันลงคลิปด้วยอ่ะ
หนูก็ลงก็ลงตัวกระเด็นเนาะ
ไลฟ์สดอีกต่างหากอ่ะ
ทั่วโลกเลย
เออ เดี๋ยวคนอื่นก็มองกูไปไงวะ
ยิมสเกลเลย
แบ่งแบ่งแบ่งผัวใส่แน่น่ะนะในมือน่ะนะ
ก็กีก็ตึงเมียแต่กินเปีย
<laughs>
เขาของเขามีตั้งแหวนมีตั้งทอง
ใส่ไม่ได้หรอกสายลุยอะเละหมด
หน่อย
อืม
ไม่เคยใส่ด้วย
ผมใส่ผมใส่ที่มันซ่อมรถซ่อมอะไรมันมันเบี้ยวมันบุดมันเบี้ยวหมดเลยไม่ใส่
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ครับ
จุดมุดอายุไม่คมมันลืมมัน
ได้
หน่อยอายุไม่คมผมจับมารอบเลย
โอ้แต่ต้นนี้ยกไม่ได้หรอก
นี่
มันกิ่งกลางไง
ไม่ก็มันเล็กแต่งแต่งให้มันกัดแต่งไว้
แต่งอยู่จะแต่งอยู่
แต่งแบบ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องแค่นี้ปูตินก็ว่าลำบากแล้วเดี๋ยวว่าฉันใช้แกลำบากอีก
จะตัดอยู่
นี่ก็กัดตรเปิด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 มันโยมิก
ไหนตัดตรงไหนเอาลองชี้ดูหน่อยดิ
พืช พืชพืชเลยทุกตาเลยจอยเนาะ
ตัดเลยนี่ นี่
อ่ะย่อยๆจะได้ประมาณนี้มั้ย
นี่นี่ตัดตรงนี้เลย
หน่อย
ไอ้ตรงงามเนี่ยสองงามนี่ตัดออกเลย
เฮ้ยมันออติดเลยตุลมบานติดเลย
ไม่
อยู่เลือกใหม่เถอะ
อันนี้อันนี้ตัดนี่เลยดูโล
อ่ะ
นี่
ใช่อันนั้นน่ะถูกต้องตัดอย่างนั้น
ตัดนี่เลย
จะเลยนู่นอ่ะคงคง
อันนี้ก็ตัดตรงโค้งนี่ เนี่ย
ไม่งั้น
อืม
เพราะว่าถ้าเราไว้เกงกลางไม่ได้มันออกไม่ได้
หน่อย
นั่น
แล้วก็ย่อยๆจะเนาะ
ไหน ตัดเลย
ทุกตาตรังเลยนะ
ตัด อันนี้ตัดเลยนี่ ตัดตรงนี้แหละ ปึ๊ดเลยนี่ นี่ก็ตัดเลย เหมือนมันให้มันทรงมันพุ่มอย่างเงี้ย
หน่อย
อย่างเงี้ยนะ
ตอนโยยมรึดเลยไม่ไหนมัน
ก็เออต้องเบอร์เบอร์
อืม
บ่นี้โยยมรึด
โยใจน้องแกต้องโยยรุ่นคลุมเพราะว่ากลัวสายไฟ
ฮะ
เตโยยกเซวันรึดโจโรโรคเนี่ย
ตัดขาด
รึถอย
รึดเวียดไม่เวียย้อยเนาะเปลงเด้อ
ก็ตัดไปนี่แล้วมันจะย้อยยังไงนี่
វាមិនល្អណាស់ទីន
ตัดแล้ว
មកស៊ូនយកទួវាលនលនទៅបើខឹមលុបចេះបើឯងយកស្អីរឹត
ไม่ได้
ហ៎
ต้องต้องเอาใบออกหมดนะ
នេះ
อันนี้ไลฟ์สดหรืออะไร
ถ้า
អូใบออกหมดคือให้ให้มันแตกไหม
ใช่ต้องต้องเอาใบออกหมดทุกอย่างเลยถ้าถ้ายกจากตรงนี้แล้วอ่ะ
อัดเฉยๆไม่ได้ไลฟ์สดใช่ไหม
ให้มันแตกใบใหม่
ใช่
อ๋อ
ไม่งั้นไม่งั้นมันจะไปเลี้ยงแต่ใบ คือต้องให้ใบใหม่ออกมาใหม่ครับใบต้องเอาออกหมดเลย
โอ้โดนซอนตะกวนเลย
ใช่ครับเหลือแค่ต้นมันโดดๆเนี่ยพวกเนี้ยต้องเด็ดทิ้งหมดเลยแบบเนี้ย
อ๋อ
ใบอะไรเนี่ย ครับ
ใช่อย่างอย่างปรางปรับสำเนียงค่ะ ลูกอะไรได้แต่ให้เอาใบใบออก
ครับ
ไม่งั้นมันจะไม่มันไม่ดูดซึมน้ำมันจะแย่ง
อืม
อืม
มันไปเลี้ยงแต่ใบ
จ้ามันเลี้ยงแต่ใบ
ต้องเอาออกหมด
ต้องเอาออกหมด
ตัดเลยนี่ตู้ตัด เอาดูตัดเลย นี่
ต้องตัดออก
อันนี้กัดอาบอนเตรตุกดจะเวจะเวียนเวียนปืดนะ เวเออ จะเวียนยืด
ซอนตะซอนตะมี
ปาดซ้อนลงตะเมเลย ไม่มีใบให้ไม่มีใบให้เหลือ
เพราะว่ามันมันมันต้องไปงอกใหม่ไงตัวไม่งั้นเขาจะเลี้ยงไม่รอด
ครับ
เทน่ากินเมียนมาลบ
ฮะ
เทน่ากินเมียนมาลบ
เอ้า ก็ต้องเอาไปตั้งจนให้มันแตกใบนั่นแหละ
เทเทน่ากิโอ้ยกิกซัน
อ๋อไอกิจิแทน
น้อยมาลบซะแน่เนาะ
ไอกิจิวันนี้ก็นำกัด ตัดโอ้เอาไปเผาฟืนบ่เอาไปขาย
อยู่ตัวชำเละมือว่า
ขายบ่
อยู่คาคาบังคาไม่โคตรฮะ
อืม
วันตนะใบเมินก็จะโย <laughs> มันคันโควิด
ปุตินเอารถไถมาไถเลยนะจ๊ะไอ้
ต้นไม้นะ
ค่ะเพราะว่า
นี่
ไม่คุยแล้วคือบองกตุทาปรังกทาไม่ควรสมควรไปวุ่นวายกับเขาเพราะว่าขายไปแล้วก็เกิดทาเกิดเสียดาย
อ๋อ ก็มันจี้อยู่เต้หน่อย
จี้จี้เอจ้ะ
กีกีอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวมัน จังโปรยตุกหน่อย
อ่า
เตก บองก็ปรับทาเบอเอง
เขาไปดองแบบไหนวะเนี่ย
กัดเจ
โลเกลือ
มันเหนียวเหนียวดีนะ
ตีเคยอย่างตามรถกิโล
อืมอืม
หน่อยอยากถอน
อืม
มันเอาปุตอมจีหุ่มหุ่มโอ้ยในตุกข้างๆ
อืม
ไว้ขาย
เงียบเอา
มันขายได้ไงอันนี้เองก็เตือนเนี่ยบัเตือนตุบานก็เตือนก็เตือนบานหมดจ้ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เปรี้ยว